ที่วางคันเบ็ดแบบสุดไฮเทคเลยนะครับ นะฮะสั่งซื้อมาในราคา สองร้อยสาม บาทเท่านั้นนะครับผม โอเค เดี๋ยววันนี้ได้โอกาสมาลองใช้งานดูนะครับ ก็ก่อนที่จะใช้งานเดี๋ยวจะรีวิว วิธีการใช้ให้เพื่อนๆดูกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ให้เราปรับระดับขา นะครับ ของ ขาตั้งนะครับ มีสามขานะครับผมนี่นะ นี่ครับ ปรับเป็นสามระดับนะครับ แบบนี้นะครับ ที่ตั้งคันตัวนี้นะครับ สามารถรองรับได้ทั้งหมดเจ็ดคันด้วยกันนะครับ โอเคครับ ก็ตอนนี้ประกอบเสร็จแล้วนะครับ พร้อมใช้งานแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว ตอนนี้น้ากบกำลังปั้นเหยื่อเพื่อจะตกปลาให้ดูด้วยนะครับ เอาละครับปลากินเบ็ดแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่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 ดูดูความแข็งแรงของ ที่วางคันนะครับ นี่ วันนี้เรายังไม่เน้นวัดปลาให้ดูนะครับ เราจะดูความแข็งแรงของที่ตั้งคันนะครับผม นี่ฮะ ปลากินแล้วครับคันกลางคันกลางปลากินแล้วนะครับ โอ้ยกินทีเดียวสองคันเลยตายแล้วตายแล้ว โอ้โหได้แล้วสองตัวรวดเลยตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ครับผม นี่ฮะ สามขีดนะครับตัวนี้ ครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็หมานเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เป็นการทดสอบ ที่วางคันเบ็ดที่ซื้อมาใหม่ในตัวนะครับ ก็สรุปแล้ว ใช้ได้ดีเลยนะครับ แข็งแรงดีด้วยนะครับ สามารถวางเบ็ดได้หลายคันเลยทีเดียวนะครับเจ็ดคันด้วยกันนะครับ สวัสดีเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็ในวันนี้นะครับน้ากบมีของเล่นใหม่มาอวดเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับน้ากบสั่งของ เล่นใหม่มาหนึ่งอย่างนะครับ เป็นที่วางคันเบ็ดนะครับ ก็เพิ่งได้รับเมื่อช่วงบ่ายนี้เองนะครับ เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับ แกะเลย นี่นะครับผม มาแล้วนี่นะครับ นี่นะครับ ที่วางคันเบ็ดนะครับ ที่วางคันเบ็ดแบบ คล้ายๆขาตั้งกล้องเลยครับ นี่ นี่ครับผม ปรับระดับ ง่ายมากเลยนะครับ นี่ นี่นะ เดี๋ยวจะทำให้ดูอันนี้ เปิดให้ดูก่อนนะครับ นี่เดี๋ยวจะทำให้ดูใกล้ๆกันนะครับ โอเคนี่ครับ นี่นะครับ เป็นที่วางคันเบ็ดแบบสุดไฮเทคเลยนะครับ นะฮะสั่งซื้อมาในราคา สองร้อยสาม บาทเท่านั้นนะครับผม โอเค เดี๋ยววันนี้ได้โอกาสมาลองใช้งานดูนะครับ ก็ก่อนที่จะใช้งานเดี๋ยวจะรีวิว วิธีการใช้ให้เพื่อนๆดูกันก่อนเลยดีกว่านะครับ มาดูกันเลย โอเค ครับลำดับถัดไปนะครับจะสาธิตวิธีการใช้งานนะครับก็ ในสภาพของการ จัดเก็บนะครับก็จะเป็นสภาพแบบนี้นะครับผม นี่นะครับพกพาง่ายพกพาสะดวก นะครับก็ไม่เกะกะด้วยนะครับ ก็วิธีการใช้งานนะครับก็ เมื่อจะใช้งานนะครับให้เราปรับระดับขา นะครับของ ขาตั้งนะครับมีสามขานะครับผมนี่นะ นี่นะครับ ปรับเป็นสามระดับนะครับแบบนี้นะครับ ยืดหดได้นะครับความยาวประมาณหนึ่งเมตรนะครับสามขานี่มีระดับเท่ากันนะครับ คล้ายๆเราปรับขาตั้งกล้องนั่นเองนะครับผมนี่นะฮะ นี่นะหมุนเกลียวล็อกนะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ยืดมาแบบนี้ให้สุดนะครับแล้วก็ หมุนเกลียวล็อกก่อนนะครับผม นี่นะฮะท่านผู้ชม นี่ครับได้แล้วครับ นี่นะครับแบบนี้และส่วนที่ตั้งคันนะครับ ก็มาสภาพนี้นะครับให้ไขว้แบบนี้นะครับ นี่ฮะเห็นไหมครับท่านผู้ชมนี่ไขว้แบบนี้นะครับก็จะได้ที่ตั้งคันแล้วนะครับ แบบนี้นะครับผม นี่นะฮะ เห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่นะฮะก็เดี๋ยวจะ สาธิตวิธีการตั้งคันด้วย คันเบ็ดนะครับ นี่ครับถ้าพื้นระดับไม่เท่ากัน ก็ให้ปรับระดับเหมือนขาตั้งกล้องนะครับผมนี่นะ ก็ ให้ล็อกขาก่อนนะครับผม เป็นเกลียวแบบนี้นะฮะเหมือนขาตั้งกล้องเลย นะครับแล้วก็ ของเดิมนะครับ ของเดิมเราจะวางคันเบ็ดไว้แบบนี้นะครับอันนี้ใช้เหล็ก มาวางแล้วก็ปักไว้นะครับหรือเราจะใช้พวกไม้ไม้ไผ่ไม้อะไรมาวางแบบเดิมนะครับ ต่อไปนะครับ ตอนนี้เรามี ที่ตั้งคันแบบ โคตรทันสมัยเลยนะครับแบบไฮเทคเลยนะฮะเราก็วางแบบนี้นะครับผม นี่นะฮะ นี่นะครับผมต้องตั้งให้มั่นก่อนนะครับนี่ นี่นะครับเห็นไหมฮะท่านผู้ชม มาดูใกล้ๆนะครับอันนี้เราตั้งคันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ สำหรับ ที่ตั้งคันตัวนี้นะครับสามารถรองรับได้ทั้งหมดเจ็ดคันด้วยกันนะครับ นี่ครับร่องร่องของการวางนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับตรงกลางก็วางได้นะครับผมนี่ นี่ครับ ได้แล้วนะครับก็เดี๋ยวต่อไปจะตกปลา ให้ดูเลยนะครับก็ตอนนี้ใช้งานจริงแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวที่วางคันแบบเก่า เราโละออกไปเลยนะครับ ไม่เอาแล้ว ถอนทิ้งไปเลยครับผมนี่ เราได้ที่วางคันเบ็ดอันใหม่แล้วนะฮะ นี่ครับ นี่วันนี้ใช้แค่สามคันก่อนนะครับผมนี่ อันนี้ครับผมสวยงามครับที่วางคันเบ็ด สุดไฮเทคนะครับ เพียงสองร้อยสามบาทเท่านั้นนะครับสั่งซื้อได้เลยจาก Lazada นะครับ โอเคครับผม มาลุ้นกับผลงานในวันนี้นะครับจะตกปลาดูด้วยนะครับ โอเคครับก็ตอนนี้ประกอบเสร็จแล้วนะครับพร้อมใช้งานแล้วนะครับก็เดี๋ยว ตอนนี้น้ากบกำลังปั้นเหยื่อเพื่อจะตกปลาให้ดูด้วยนะครับ นี่นะเสร็จแล้วนะครับนี่คือที่วางคันเบ็ด ราคาถูกนะครับสองร้อยสามบาทเท่านั้นนะครับผมรวมค่าขนส่งแล้วนะครับ นี่นะพกพาสะดวกด้วยแล้วก็ตั้ง สามารถตั้งได้ถึงเจ็ดคันเลยทีเดียวนะครับนี่นะฮะ โอเคครับผม โอเคครับเพื่อนๆก็ตอนนี้ปั้นเหยื่อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมใช้งานแล้วนะครับพร้อมตกแล้วก็พร้อมวางคันเบ็ดนะครับที่ตั้งคันเบ็ด ประกอบเสร็จเรียบร้อยพร้อมที่จะตกปลาให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับผมเดี๋ยวเริ่มตกเลยนะครับ วันนี้ลงแค่สามคันก่อนนะครับเดี๋ยววันอื่นจะลงให้ครบเจ็ดคันนะครับตามช่องที่มันมีอยู่นะครับ นี่นะฮะวันนี้ลงสามคันเท่านั้นก่อนนะครับเป็นการทดลองไปในตัวนะครับผม นี่นะครับ ก็ ความแข็งแรงนี่รองรับได้ถึงเจ็ดคันจริงๆนะครับแล้วก็ ความมั่นคงในการตกค่อนข้างดีเลยนะฮะเพราะว่าฐานรองรับมีถึงสามขาด้วยกันนะครับผม โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับมาลุ้นปลาวันนี้ตกปลาตะโกกให้ดูอีกแล้วนะครับผม โอเคครับติดตามรับชมได้เลยครับ เอาแล้วครับปลากินเบ็ดแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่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 ดูดูความแข็งแรงของ ที่วางคันนะครับนี่ วันนี้เรายังไม่เน้นวัดปลาให้ดูนะครับเราจะดูความแข็งแรงของที่ตั้งคันนะครับผม นี่นะฮะ ปลายังอยู่หรือเปล่าใส่หลุดไปแล้วนะครับนี่ยังอยู่ครับยังอยู่ยังอยู่ นี่นะโอเคเดี๋ยววัดให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับคันแรกนะครับขวามือปลากินนะครับ โอ้ติดอะไรเอ่ย อยู่ไหมอยู่ไหม มาแล้วครับตัวแรกโอ้ยไซส์ใหญ่ด้วยครับ มาแล้วครับ ตะโกกไซส์สองขีดนะครับมาแล้วตัวแรก นี่นะครับ ท่านผู้ชมมาแล้วตัวแรกนะครับ ประเดิมได้สวยนะครับนี่ ทดสอบที่วางคันเบ็ดด้วยนะครับ เรียบร้อย ครับปลากินอีกแล้วนะครับตัวที่สองแล้วนะครับคันซ้ายมือสุดนะครับผม ดึงไม่แรงนะครับน่าจะตัวไม่ใหญ่ เอากินพร้อมกันกินพร้อมกันคันนี้ก็กิน เอาแล้วครับ วัดคันไหนก่อนดี คันนี้ก็กินนะครับ คันนี้กินแรงกว่า คันนี้อยู่ครับแต่ว่า อาจจะไม่ใหญ่ก็ได้โอ้โหกินสองคันเลยทำไงดี วันนี้ตกคนเดียวเนี่ย ต้องเลือกตัวใดตัวหนึ่งนะครับ เอาคันนี้ก่อนละกัน นี่ครับอยู่ใกล้มือ โอ้โหตัวนั้นก็กินครับ อ๋อเบ็ดพันกันหรือเปล่า เหมือนเบ็ดพันกันนะครับ หลุดไปแล้วครับ ปลาหลุดไปแล้วครับ หรือเป็นคันนี้หรือเปล่านะครับ วัดดูครับ น่าจะเป็นคันนี้นะไปเกี่ยว อ้าวอยู่ครับนี่ เบ็ดเกี่ยวกันครับผม มาแล้วครับตัวที่สองอุ้ยไซส์ ไซส์สวยเหมือนเดิมครับผมนี่ มาอีกแล้วนะครับ ตัวที่สอง โอ้ไซส์สองขีดนะครับ ก็ผมเดี๋ยวจะพาไปดูอะไรบางอย่างนะครับ นี่นะครับ อนาคตของชาติมาแล้วนะครับ นี่นะ ปลานิลนะครับปลานิลไซส์ประมาณ สองถึงสาม นิ้วนะครับ เพิ่งเกิดนะครับ นี่ นี่นะฮะมากินเหยื่อลำขนมปังริมตลิ่งเลยนะครับ นี่ นี่นะครับ มาได้ มาเยอะเลยนะ มาเป็นฝูงเลยนะครับ มาเยอะเลยนะ ครับอนาคต ปลาอีกชนิดหนึ่งนะครับ บ่อทรายสวนพริกนะครับ ขอให้กินเหมือนปลาตะโกกนะครับ กินดีเหมือนปลาตะโกกแบบนี้นะครับ วัดเพลินแน่นอนนะครับรอให้มันโตสักพักนึงก่อนนะครับ ผมค่อยเจอกันนะฮะปลานิ่นน้อยนะครับ ไว้เจอกันนะครับ ในอนาคต เอาแล้วครับนี่วันนี้
นี่เหรอ อืม
ตกชิงหลิวนะครับ ได้ตะโกกนะครับ
โอ้โห
วันนี้
แหม ห้องนี้ที่ตัวใหญ่
วันนี้ชิงหลิวก็ได้ตะโกกนะครับ ท่านผู้ชม
อืม
นี่นะ สวยด้วยครับ ชิงหลิวนะฮะวันนี้ชิงหลิวก็กินนะครับผม
น่าเอาไปเลี้ยงครับ
เลี้ยงต่อนะ อีกแล้วครับปลากินอีกแล้วนะครับคันนี้นะฮะนี่นี่นี่คันนี้ กินอีกแล้วครับ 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 ไปไปวัดกันดีกว่านะครับผม อยู่ครับโอ้ยไซส์ดีด้วยครับ
เฮ้ยทำไมเป็นตึงวะ
ไซส์ดีด้วยครับโอ้ยไซส์นี้ ตึงมือดีจังเลย
อืมตึงน่าดูอะ
สู้เบ็ดสู้เบ็ดสู้เบ็ด โอ้โห ไซส์เดียวกันเลย มาแล้ว
กำลังมันดี
อุ้ยหลุด
เฮ้ยเออ
โอ้ยหลุด แม่ถึงตะลิ่งแล้วหลุดเฉยเลยครับ ไม่เป็นไรครับมีเยอะครับ แล้วครับ ตะโกกกินอีกแล้วนะครับชิงหลิววันนี้โอ้โหชิงหลิววันนี้กินดีครับ โอ้โหใช้ได้เลยนะครับดูไซส์ดูไซส์ มาแล้วครับ นี่ นี่ครับตะโกกกินชิงหลิวครับวันนี้กินดีครับชิงหลิว ปลากินแล้วครับคันกลางคันกลางปลากินแล้วนะครับ โอ้ยกินทีเดียวสองคันเลยตายแล้ว
เฮ้ยกินแล้ว ปลาใหญ่ปลาหวาย
ตายแล้ว คันนี้ก่อนเลยคันนี้ก่อนเลย
วับ ใหญ่อะ
โอ้โหกินทีเดียวสองคันเลยคันนี้ก็กิน อุ้ยใหญ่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  ใหญ่เฮ้ยเข้าปลา เข้าปลา โอ้โห ตายแล้วเข้าปลาใหญ่ด้วย
เก็บไม้นู่นเก็บไม้
ติดติดติดหวานก่อน
เฮ้ยหลุดหลุด
หวานก่อนคันนี้ก็กิน คันนี้หลุดไปแล้วมั้ง โอ้ย คันนี้หลุดไปแล้ว เฮ้ยยังอยู่อยู่อยู่คันนี้อยู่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 โอ้คันนี้ตัวเล็ก คันนี้ตัวเล็กครับ อ้าวหลุดแล้วหลุดแล้วคันนี้หลุดแล้ว หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดจากไอ้นี่แล้วหลุดจากไม้แล้ว โอ้โหได้แล้วครับสองตัวรวดเลยนี่ครับตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ครับผม นี่ฮะ สามขีดนะครับตัวนี้ โอ้โหเมื่อกี้เกือบเข้าป่านะฮะตัวนี้ สามขีดครับผม
สามเซน
เอาละครับปลากินอีกแล้วครับคันกลางครับผมคันกลางครับคันกลาง
ใหญ่คือ
อยู่ครับอยู่
มันพรีเมียมมันสามเมตรกว่า เออเออสิบนิ้วนั่น
โอ้ย
อืม
ดูเบ็ดดีจังเลยตัวนี้
นั่นแหละ สิบ เออ ลากมัน
ใหญ่ครับใหญ่
ปล่อย มัน
โอ้ยตัวนี้ใหญ่ครับ
แล้วก็หัวมัน
สามขีดครับนี่มาแล้ว
อืดมาเลย
กินตอนค่ำเลยตัวนี้ ตัวปิดเกมหรือเปล่าสามขีดครับใหญ่ครับตัวนี้นี่ลองดูใกล้ๆครับ นี่นะฮะสามขีดมาแล้วครับ เอาอีกแล้วครับคันซ้ายมือตัวปิดเกมวันนี้เอาแล้วนะฮะนี่นี่นี่ขยับแล้ว อยู่ไหมอยู่ไหมโอ้ยกินทีเดียวสองคันเลยเดี๋ยว ซ้ายขวาซ้ายขวาจะเอาไหนกันดี ขยับทั้งคู่เลย คันนี้ก่อนละกัน โอ้ เบาไปละไม่อยู่เฮ้ย หรืออยู่หรืออยู่ อยู่ก็ตัวไม่ใหญ่ตัวไม่ใหญ่ตัวไม่ใหญ่ย้อนสาย มาแล้ว อ๋อติดอะไรอ่ะ อ๋อติดกันเองนี่ ติดกันเองนี่โอ้โห เกี่ยวกันเองครับนี่ได้ปลาครับผมนี่ ใส่ใช้ได้เลยนี่ฮะ
แล้วตัวไม่ใหญ่ไม่เล็กนะ
ไม่เล็กไม่เล็กตัวนี้ มันมันเกี่ยวเบ็ดกันเองไง ตัวปิดเกมหรือเปล่าครับตัวนี้ โอ้เกี่ยวเบ็ดสองตัวเลยอ่ะโดนสองตัวเลยอ่ะ นี่ครับ นี่ครับตัวปิดท้าย มาแล้วครับ ครับตอนนี้ก็ทุ่มยี่สิบแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะเลิกตกปลาแค่นี้ก่อนนะครับมาดูผลงานกันดีกว่านะครับวันนี้ตกทั้งชิงหลิวนะครับแล้วก็ spinning นะครับชิงหลิวก็ได้ไปสามตัว แล้วก็ spinning ได้ น่าจะห้าตัวนะครับ เนี่ยตัวเล็กปล่อยหมดนะครับนี่อันนี้คือผลงานของวันนี้นะครับ นี่ครับผลงานของวันนี้นะฮะนี่ ได้ไป เจ็ดตัวครับผมถ้าไม่ถ้าตัวเล็กก็มีอีกสองสามตัวนะปล่อยไปนะครับรวมแล้ว น่าจะประมาณสิบตัวได้นะครับนี่นะฮะทั้งตัวเล็กตัวใหญ่วันนี้ได้สิบตัวนะครับส่วนตัวใหญ่ที่เก็บไว้นะครับทั้งหมด เอ่อเจ็ดตัวเจ็ดตัวด้วยกันนะครับนี่เจ็ดตัวนะครับผมไซส์เท่าๆกันเลยนะครับมีไซส์สามขีดมันหนึ่งตัวนะครับนอกนั้นประมาณสองขีดนะครับผม ครับสำหรับวันนี้นะครับก็หมานเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เป็นการทดสอบที่วางคันเบ็ดที่ซื้อมาใหม่ในตัวนะครับก็สรุปแล้ว ใช้ได้ดีเลยนะครับแข็งแรงดีด้วยนะครับสามารถวางเบ็ดได้หลายคันเลยทีเดียวนะครับเจ็ดคันด้วยกันนะครับ แล้วก็แข็งแรงนะครับไม่ล้มนะครับมีขายึด กับพื้นไว้สามขาด้วยกันนะครับแข็งแรงนะครับ น่าซื้อมาใช้นะครับท่านผู้ชมน้ากบทดลองให้ดูแล้วนะครับ โอเคไว้พบกันใหม่ในวันถัดไปนะครับผมโอเคเดี๋ยวถ่ายปลาให้ดูชัดๆอีกรอบหนึ่งนะครับ ครับผลงานวันนี้นะครับนี่ตะโกกไซส์เดียวกันเลยนะครับไซส์สวยเลยนะครับสองถึงสามขีดนะครับนี่ ได้หลายตัวเลยทีเดียวนะครับ สุดยอด